แต่ว่าเกมมาพลิกเอาช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา นายวันมูหะมัดนอร์ มะทาได้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร รองประธานคนที่หนึ่งคือคุณปดิพัทธ์สันติพาดา รองประธานคนที่สองคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานน่าแปลกใจไหมฮะไม่มีใครค้านเลย
อืม
แล้วที่พรรคก้าวไกลต้องลุ้นสนามใหญ่หลังจากนี้คือนายก อันนี้คือการปิดประตูการที่จะดันพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไปเป็นนายกแบบสุดลิ่นทิ่มประตูหากวุฒิสภาลงคะแนนให้ไม่ถึงเกณฑ์ หลังจากนี้สนามใหญ่ก็คือการเลือกนายกรัฐมนตรี คราวนี้เป็นที่ประชุมรัฐสภา เมื่อการเลือกประธานวันนี้คือ สภาผู้แทนราษฎร แต่สนามใหญ่เลือกนายกเนี่ยคือรัฐสภา
ค่ะ
ผลจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่ หรือในการเลือกประธานสภาวันนี้ มีข้อสังเกตอะไรอ่านี่เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันวันนี้นะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศวันนี้ที่ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมการถ่ายทอดสด คงจะได้เห็นไปแล้ว การเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร ผ่านไปด้วยดีนะฮะ
ค่ะ
นายวันมูหะมัดนอร์ มะทาสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติ ได้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรนะฮะ ถูกเสนอชื่อชื่อเดียวแล้วไม่มีพรรคใดเลยเสนอแข่ง ขั้วรัฐบาลปัจจุบันก็ไม่เสนอแข่งฮะ สรุปก็คือคุณวันมูหะมัดนอร์ มะทาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรนะฮะ แล้วก็ประธานคนที่หนึ่งรองประธานคนที่หนึ่งนะก็คือคุณปดิพัทธ์สันติพาดาสสพิษณุโลกพรรคก้าวไกลฮะ รองประธานคนที่สองคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานสสเชียงรายจากพรรคเพื่อไทยครับ
ค่ะ
นี่เป็นสรุปนะสามตำแหน่ง แล้วก็วันนี้คุณ สุชาติตันเจริญนะฮะ ซึ่งในกระแสข่าวก่อนหน้านี้ คุณจตุพรพรหมพันธ์เนี่ย บอกว่าคุณสุชาติตันเจริญเนี่ยจะไม่มาประชุม แล้วจะมีการเสนอชื่อคุณสุชาติ แต่ว่าเกมมาพลิกเอาช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ที่มีรายงานว่าคุณทักษิณมาสิงคโปร์แล้วต่อสายคุยกับใครบางคนนะ แล้วก็มาออกเอาที่คุณวันมูหะมัดนอร์ มะทา ซึ่งชื่อนี้เพื่อไทยเป็นคนเสนอนะเป็นคนผลักดัน
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าพรรครัฐบาลปัจจุบันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงไม่มีใครค้านเลย น่าแปลกใจไหมฮะไม่มีใครค้านเลยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้จึงไม่มีการเสนอชื่อคุณสุชาติตันเจริญ แล้วคุณสุชาติวันนี้มาไหมผู้สื่อข่าวรายงานว่าคุณสุชาติตันเจริญเนี่ยไม่ได้ลงคะแนนนะฮะ
ค่ะ
การลงมติเลือกรองประธานคนที่หนึ่งนะฮะ ในส่วนของรองประธานคนที่หนึ่งคนมาลงคะแนน สี่ร้อยเก้าสิบหก คนจากทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบแปด คนที่ไม่ได้มาลงคะแนน คือนายสุชาติตันเจริญและนะคุณ
สถิระ
สถิระเผือกประพันธ์สสชลบุรีพรรคพลังประชารัฐคุณสุชาติตันเจริญเนี่ยร่วมกล่าวคำปฏิญาณ ในการ ปฏิญาณตน ก่อนปฏิบัติหน้าที่ นะแต่ไม่ได้ร่วมลงคะแนนเลือกรองประธานสภา อันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติม ส่วนท่านว่าที่ประธานรัฐสภาอาจารย์วันนอร์ฮะวันนี้นะนี่เป็นบรรยากาศที่มีสสร่วมแสดงความยินดีกับอาจารย์วันมูหะมัดนอร์ มะทาฮะ เนี่ยฮะ ได้รับการเลือกนะได้รับการเห็นชอบ จากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ให้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรฮะ โดยไม่ต้องมีการโหวตลงคะแนนใดๆเลยเพราะว่าเสนอชื่อเดียว
ค่ะ
แล้วไม่มีคนเห็นเป็นอื่นเลยอ่ะ นะไม่มีคนเสนอชื่ออื่นมาแข่งเลยอ่ะ นี่เป็นบรรยากาศนะ นี่อาจารย์วันนอร์นี่ก็ก็สูงวัยนะ แล้วก็ปกติก็เป็นคนนอบน้อม
ค่ะ
นะนี่ แล้ววันนี้ก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กนะฮะ นายวันมูหะมัดนอร์ มะทาว่าที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรโพสต์เฟซบุ๊ก ขอบคุณนะความไว้วางใจ แล้วก็ย้ำถึงวิสัยทัศน์ ที่ได้กล่าวในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรฮะ ว่าจะดำเนินการอะไรบ้างนะฮะก็ตามที่อาจารย์วันนอร์เนี่ยกล่าว ในช่วงที่แสดงวิสัยทัศน์ในการประชุมนะซึ่งตั้งแต่ตอนเลือกเลยนะก็เป็นไปตามคาดหมายก็คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เป็นคนลุกขึ้นเสนอชื่อนายวันมูหะมัดนอร์ มะทา นะฮะเป็นไปตามธรรมเนียม
ค่ะ
นะฮะพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลอันดับหนึ่งนะเสนอชื่ออาจารย์วันนอร์ขอผู้รับรองมีผู้รับรองครบ นะ จากนั้นประธานในที่ประชุมก็ถามจะมีใครเสนอชื่อบุคคลอื่นหรือไม่ไม่มี นะก็เป็นอันว่า อาจารย์วันนอร์เนี่ยได้เป็นประธานสภาแต่ก่อนหน้านั้น นะก็ให้อาจารย์วันนอร์เนี่ยได้ แสดงวิสัยทัศน์ฮะ นะก็ลุกขึ้น อภิปรายแสดงวิสัยทัศน์ฮะ นะแล้วก็บางบางประเด็นเนี่ยย้ำเลยนะฮะว่า จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นกลางทางการเมืองและน้อมนำพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานให้กับสมาชิกรัฐสภา มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติฮะ
สภานะครับผมจะทำหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นกลางทางการเมือง และจะน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทาน ให้กับสมาชิกรัฐสภาสมัยที่ ยี่สิบหก เมื่อวานนี้ มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติของพวกเราต่อ
นะก็จะปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับตามกฎกติกาตามรัฐธรรมนูญนะนี่ว่าที่ประธานสภาผู้แทนราษฎร ถ้าย้อนกลับไปนักข่าวถามถึงเรื่องการแก้ม หนึ่งหนึ่งสองทีนี้
ค่ะ
เพราะว่าเป็นประเด็นสำคัญ ก่อนหน้านี้ที่พรรคก้าวไกลหมายมั่นปั้นมือ ว่าต้องเอาประธานให้ได้ แล้วก็เปิดเผยมาก่อนแล้วว่าก็จะต้องใช้ประธานในการผลักดัน
แต่ก็อย่างที่เรารู้นะครับ
กฎหมายที่ไม่ได้ถูกบรรจุอยู่ใน
พรรคก้าวไกล
เอ็มโอยูเป็นนโยบายรัฐบาล
ในฐานะพรรคการเมืองหนึ่ง ของสภานี้เขาก็อยากเสนอเข้ามา
ต้องเสนอในนามของสส
อันนั้นก็เป็นไปตามขั้นตอน
แล้วต้องผ่านการพิจารณาของประธาน
ซึ่งก็ต้องว่ากัน
นะ ก็ดึงกันไปยื้อกันมา
ไปตามขั้นตอนตามกฎหมายรัฐธรรมนูญตามข้อบังคับของสภาผู้แทนราษฎร
แต่สุดท้ายหวยไปออกเอาอาจารย์วันนอร์
แล้วกฎหมายต่างๆครับก็คงสรุปได้ว่า
อาจารย์วันนอร์ว่ายังไงฮะเกี่ยวกับการจะแก้หนึ่งหนึ่งสองของพรรคก้าวไกล
ไม่ใช่แต่พรรคก้าวไกลเท่านั้นพรรคการเรื่องแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยไม่ได้อยู่ในข้อตกลงของพรรคร่วมรัฐบาล ว่า จะต้องให้การสนับสนุน แต่ก็อย่างที่เรารู้นะครับ พรรคก้าวไกล ในฐานะพรรคการเมืองหนึ่งของสภานี้เขาก็อยากเสนอเข้ามาอันนั้นก็เป็นไปตามขั้นตอน ซึ่งก็ต้องว่ากัน ไปตามขั้นตอนตามกฎหมายรัฐธรรมนูญตามข้อบังคับของสภาผู้แทนราษฎร แล้วกฎหมายต่างๆครับก็คงสรุปได้ว่า ไม่ใช่แต่พรรคก้าวไกลเท่านั้นพรรคการเมืองอื่นก็สามารถจะเสนอกฎหมายอะไรก็ได้รวมทั้งประชาชนด้วยนะครับสภายุคนี้ต้องโปร่งใสต้องเปิดโอกาสครับเพื่อประชาชนครับครับ
เห็นก้าวไกลเขาก็มีการพูดเลยว่าบรรทัดฐานของประธานสภาผู้แทนราษฎรจะต้องตรวจสอบได้
เดี๋ยวครับ
อาจารย์ก็พร้อมที่จะให้ตรวจสอบจากขั้วเดียวกันเลยไหมอาจารย์
ครับครับก็ก็ยินดี อยากให้ทุกฝ่ายรวมทั้งสื่อด้วยนะฮะ ตรวจสอบการทำงานของของสภาได้ครับเพราะว่า
อาจารย์ในวันในวันนี้ถ้าอาจารย์รับเรื่องเนี่ยเราจะต้องลาออกจากหัวหน้าพรรคด้วยเพราะว่าเป็นไปตามรัฐธรรมนูญตรงนี้เรามีการเตรียมพร้อมยังไง
ครับถ้ารัฐ รัฐถ้ารัฐกำหนดเราต้องเราต้องปฏิบัติตามครับนะเพราะว่าหัวหน้าพรรค คือประธานสภาต้องเป็นกลางแต่ผมต้องขอไปศึกษาดูรัฐธรรมนูญว่า
นี่อันนี้คือประธานว่าที่ประธานสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งก็จะเป็นประธานรัฐสภาด้วยนะ
ค่ะ
อาจารย์วันนอร์บอกว่าเรื่องแก้หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็ให้เป็นไปตามขั้นตอน เพราะฉะนั้นถ้ามีการเสนอมา ประธานก็ต้องพิจารณาว่าเอ๊ะมันเป็นร่างกฎหมายที่สามารถบรรจุเข้าสู่วาระได้หรือไม่ ก็จะต้องรอหลังจากนี้ นะนี่คือความหมายที่อาจารย์วันนอร์พูด ทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือการเลือกนายกรัฐมนตรีแหละทีนี้
อืม
การเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยวันนี้อาจารย์วันนอร์เนี่ยให้สัมภาษณ์ สื่อหลายสื่อตั้งแต่ก่อนที่จะถูกเลือกเป็นประธานสภาพูดชัดเจน นะ ว่า เมื่อได้เป็นประธานเนี่ย พอเสนอชื่อ คุณพิธาในที่ประชุมรัฐสภา สมมุติว่าครั้งแรกโหวตไม่ผ่าน ไม่ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง จะทำยังไง นะจะ เรียกประชุมอีกแล้วเสนอชื่อเดิมอีก ตลอดไปหรือเปล่าจนได้หรือเปล่าเพราะใน เอ็ม โอ ยู เนี่ยเหมือนกับว่าผูกกันไว้จะต้องสนับสนุนมันต้องแบบนั้นเลยหรือเปล่าชั่วกัลปาวสาน
อืม
อาจารย์วันนอร์บอกว่าถ้ารอบแรกไม่ได้นะ ก็คงจะต้องเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำอีก ครั้งถึงสองครั้ง แล้วหลังจากนั้นมาดูกันนะว่ามันขาดตกบกพร่องอะไรมันมีปัญหาอะไร จริงๆเนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะถ้าไม่ได้อาจารย์วันนอร์บอกก็มาดูกันแต่อย่างน้อยๆเนี่ยก็คงต้องเสนอ หนึ่งถึงสอง ครั้ง
ค่ะ
เพื่อให้พรรคก้าวไกลเนี่ย เห็นว่าจริงใจแล้วก็สบายใจ ตรงนี้สำคัญมากนะครับสำคัญมากยังไงทีนี้เป็นความเห็น วันนี้สรุปสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยหนึ่งพรรคก้าวไกลไม่ได้ประธานสภาผู้แทนราษฎรตามที่หมายมั่นปั้นมือไว้ตั้งแต่ต้น นี่ประการที่หนึ่ง
อืม
แล้วประการที่สองที่ได้มาเป็นรางวัลปลอบใจคือตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง นะ แล้วที่พรรคก้าวไกล ต้องลุ้นสนามใหญ่หลังจากนี้คือนายก ก็ชัดเจนแล้วว่า ตำแหน่งประธานสภา สมมุติถ้าได้เป็นของก้าวไกลเนี่ย ถ้าเกิดไม่ใช่อาจารย์วันนอร์เนี่ยเป็นคุณปดิพัทธ์อย่างนี้นะ
ค่ะ
สมมุติว่าเลือก นายกครั้งแรกไม่ผ่าน ก็อยู่ที่ท่านประธาน จะกำหนดเรียกนัดเมื่อไหร่ยังไงรายชื่อที่จะเอาเข้าสู่ระเบียบวาระเป็นชื่อไหนเอาแล้วจะบรรจุเมื่อไหร่ยังไง ถ้าเป็นคนของก้าวไกลเนี่ย ก็อาจเป็นไปได้ที่จะเสนอชื่อพิธาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
นะ แต่พอมาเป็นอาจารย์วันนอร์ปุ๊บพูดชัดเลยตั้งแต่ก่อนถูกเลือก ว่าคงจะเสนออีกครั้งหรือสองครั้งเท่านั้นน่ะ แล้วก็มาดูกันว่าจะแก้กันยังไงหลังจากนั้น อันนี้คือการปิดประตู การที่จะดัน พิธาลิ้มเจริญรัตน์ไปเป็นนายกแบบสุดลิ่นทิ่มประตูหากวุฒิสภาลงคะแนนให้ไม่ถึงเกณฑ์
ค่ะ
ก็เท่ากับว่าไม่เอาประเทศไปผูกติดอยู่กับการจะได้เป็นนายกหรือไม่ได้เป็นนายกของคุณพิธา ดูที่ประโยชน์ของบ้านเมืองเป็นหลักในขณะนั้น อันนี้คืออีกหนึ่งจุดที่ก้าวไกลวันนี้ ชัดเจนแล้วว่า ไม่มีไพ่ใบนี้อยู่ในมือ
อืม
พอไม่มีตำแหน่งประธานหนึ่ง การจะดันกฎหมายที่เป็นร่างกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองนิรโทษกรรมพวกนี้นะแม้จะมี เอ็ม โอ ยู ความตกลงกันแต่สุดท้ายมันต้องเป็นไปตาม หลักเกณฑ์ข้อบังคับ แล้วสองการจะเสนอเรื่องเลือกนายกรัฐมนตรีพิธาเนี่ย ก็คงจะไม่สามารถเสนอไปสาม สี่ ห้าครั้งหกครั้งลากยาวไปเนี่ย นะ ไม่ได้แล้ว
ครั้งสองครั้ง
เพราะอาจารย์วันนอร์เนี่ยพูดชัดแล้ว ส่วนเรื่องม หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยที่อาจารย์วันนอร์บอกว่าเป็นไปตามขั้นตอนเนี่ย ในยุคที่แล้วนะก็เห็นแล้วว่าเคยเสนอไปแล้วประธานเนี่ยไม่บรรจุเพราะเห็นว่าขัดรัฐธรรมนูญมาตราหก
ค่ะ
ให้แก้แล้วก้าวไกลก็ไม่แก้แล้วก็เอาอันนี้ไปหาเสียงที่เราให้ดูไปเมื่อวาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ยังคงอยู่แม้ตัวประธานเปลี่ยนไปคืออะไรฮะในภาพนี้ท่านผู้ชมฮะ คือคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญอย่างน้อยสองคำวินิจฉัย ที่มีผลผูกพันทุกองค์กร ทั้งคำวินิจฉัยที่ชี้ว่า มาตราหนึ่งหนึ่งสองมีความสำคัญอย่างไรในการดำรงอยู่ในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแล้วก็คำวินิจฉัยยุบพรรคไทยรักษาชาติ เพราะฉะนั้นตัวประธาน ไม่ใช่คุณสุชาติไม่ใช่ท่านประธานชวนแต่เป็นประธานวันนอร์แต่คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญมันใหญ่กว่าประธานอีก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะได้แก้หรือไม่ได้แก้ เป็นไปตามที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะอันนี้คือตำแหน่งประธาน ส่วนตำแหน่งรองประธานนะอันนี้มีสู้กัน นะอันนี้มีสู้รองประธานคนที่หนึ่งนะคุณเท่าพิภพลิ้มจิตรกร นะวันนี้เป็นกรรมการนะนับคะแนนด้วยนะฮะ นะช่วงที่ มีการนับคะแนนเนี่ยนะ สุดท้ายแล้วคุณปดิพัทธ์
บัตรดีงดออกเสียง
ได้คะแนนสามร้อยสิบสองคะแนน
ครับให้เป็นบัตรดีกันนะครับ
นะ คู่แข่งก็คือคุณวิทยาแก้วพระใด
เนื่องจาก
นะรวมไทยสร้างชาติได้ไปหนึ่งร้อยห้าคะแนนฮะ งดออกเสียงเจ็ดสิบเจ็ดคะแนน ซึ่งงดออกเสียงเนี่ยก็คือสสภูมิใจไทยเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
นะอันนี้คือรองประธานคนที่หนึ่งที่มีการแข่งขันกัน เห็นไหมฮะ ตรงนี้มีข้อสังเกตยังไงนะ ท่านผู้ชมสังเกต นะ เพื่อไทยผลักดันชื่ออาจารย์วันนอร์ ขั้วรัฐบาลปัจจุบันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงไม่มีใครคัดค้านเลย ไม่เสนอชื่อคนอื่นขึ้นมาแข่งด้วย
ค่ะ
อันนี้อันที่หนึ่ง สองนะ พอก้าวไกลผลักดันชื่อคุณปดิพัทธ์นะก็โดยให้เพื่อไทยเป็นคนเสนอชื่อในที่ประชุม ปรากฏว่าขั้วรัฐบาลเดิมโดยพรรครวมไทยสร้างชาติเสนอชื่อคุณวิทยาขึ้นมาแข่ง โดยหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติให้เห็นผลชัดเจน ถ้าเราไม่เสนอเหมือนกับเรายอมรับ
อืม
เพราะฉะนั้นต้องแสดงออกว่าเราไม่ยอมรับแพ้ชนะไม่เป็นไรแต่เราสู้ไม่ถอย คุณพีรพันธ์พูดชัดเจนนะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วคะแนนออกมาได้หนึ่งร้อยห้าคะแนน ได้หนึ่งร้อยห้าคะแนนในขณะที่รวมไทยสร้างชาติเนี่ยสส สามสิบกว่าคน นะ
สามสิบหก
แสดงว่ามีพรรคร่วมด้วยกันเนี่ยขั้วปัจจุบันเนี่ยลงคะแนนให้ด้วย ส่วนคุณปดิพัทธ์ได้สามร้อยสิบสองเสียง เสียงไม่แตกเลย
ค่ะ
นะซึ่ง น่าแปลกใจไหมไม่น่าแปลกใจ เพราะเพื่อไทยได้ทุกอย่างที่เขาต้องการ
ใช่
เพื่อไทยได้ประธานวันนอร์ที่เพื่อไทยผลักดันเอง แล้วเพื่อไทยก็ได้รองประธาน
อันดับสอง
อีกคนหนึ่ง คุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน รองประธานคนที่สอง โดยที่ขั้วรัฐบาลเดิมก็ไม่แข่งอีกแล้ว
ค่ะ
สังเกตไหมฮะคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานเนี่ยวันนี้มีคนเสนอชื่อปุ๊บรองประธานคนที่สองคุณทวีสอดส่องเป็นคนเสนอจากประชาชาติ พรรคขั้วรัฐบาลเดิมหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงไม่มีใครเสนอชื่อแข่งเลย
อืม
นะ จะเห็นได้ว่าแข่งคนเดียวคือแข่งรองประธานคนที่หนึ่งแข่งกับพรรคก้าวไกล
ค่ะ
แต่ชื่อที่ถูกเสนอผลักดันโดยพรรคเพื่อไทยอ่ะเพราะคุณพิเชษฐ์เนี่ยพรรคเพื่อไทย ขั้วรัฐบาลเดิมไม่แข่ง
อืม
อันนี้ถือว่าในทางการเมืองเนี่ยถือว่าไว้ไมตรีกัน นะไม่ขัดแย้งไม่ขัดขืนไม่ขัดขวาง ความต้องการของพรรคเพื่อไทยในตำแหน่งในฝ่ายนิติบัญญัติ
ค่ะ
เห็นไหมอันนี้น่าสนใจมากเพราะฉะนั้นประตูในอนาคตถ้าเกิดเลือกพิธาครั้งหนึ่งไม่ได้ครั้งสองไม่ได้จากนั้นมาหารือกันเกิดเพื่อไทยมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเสนอชื่อ บุคคลอื่นที่ไม่ใช่พิธาเป็นนายก มีโอกาสที่การเมืองจะพลิกขั้ว เพราะไม่ได้ตัดไมตรีกันเลย
ค่ะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store